พระองค์ โปรดชี้ทางให้เราด้วยเถิด ให้เราได้ใช้ชีวิตไปบนทางที่ท่านสอน
จงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิต พวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้ พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วย จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ เมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้ว ทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะการงาน หรือทำกิจวัตรอะไร จงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุด หากเจ้าทำอาหาร อย่าทำเหมือนเป็นงาน แต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ของสามี ดูแลลูกๆ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้า ด้วยจิตใจที่ดี อย่าเห็นแก่ตัว และอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้น แบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้า ให้กับทุกๆคนด้วย จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึกถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะรู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ เราเน่ะจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้